โอ้อยู่กับขึ้นอยู่กับพ่อสมปอง
เออ นี่นะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้มาตาม
เพราะว่า ก็จะเฮ็ดให้ที่ที่ที่เฮ็ดหัวเสือให้เรียก
พ่อสมปอง หนึ่งปีไม่เคยหลุดสำหรับเลขวิ่งนะครับ
อยู่ใน
เอามื้อนี้ มาตามอีกคือเก่าครับ
มัน
แต่ว่าช่วง ก่อนปีใหม่ช่วงวันที่สองบ่ได้มาตามพ่อสมปองนะครับ แต่ว่าตัวเลขแนวทางหันเขาคักเขาแนวสั่นพ่อสมปองว่า ว่าถือแต่คนนอนหลับกับอันคนตายว่าสั่นเอ้า พี่น้อง
หัวบ่เอาเนาะมาตา
เขามาฟังกันเบิ่งกันเด้อครับ
มันก็เด้องวดตัดออกออกเบิด
เดี๋ยว
พ่อสมปองสวัสดีพี่น้องสิ
เงยหน้าไหมหวัดดี
เออ
ครับครับ
ครับพ่อหวัด
เอา
ครับ
ดีครับ
ดีเอาดีลูกหวัด
สวัสดีครับ
หวัดดี
ดีหวัดดีทุกคนโชคมัน
อ่าหวัดดีเอฟ
ปีนี้ปีใหม่แล้ว
ซี สวัสดีปีใหม่
ถ้าถ้าทุกวันนี้ยังยังบ่เอาได้บ่ได้อยู่นี่งวดหน้าก็สิบ่ได้จมกันบ่ได้เฮ็ดอีกเพราะว่าเฮ็ดมาไว้จังซี่
พ่อขอถามย้อนหลังในงวดวันที่สองมกราเนี่ย เป็นยังไงพ่อโชคมัน
เลขเลขงวดที่ว่ามื้อนึงนี่
ครับ
มันมีสี่หกแปดเฮาจับหกเขาไปซื้อบ่ได้ซื้อหกศูนย์นี่
อืม
ไปซื้อหกเก้าเก้าหก มาเลขออกศูนย์หกกับหนึ่งหก
มันมีอยู่ในสูตรอยู่
เออมันมีอยู่ในสูตรเจเบิ่งสามตัวนี่งวดนี้ก็มีสามตัว มันมีสามตัวทุกงวด มีสามตัวให้เรียกเขาเรียกคือกับพวกนั้นโศก
สามตัวนี่หมายความว่าเป็นเลขตั้งหลักมันบ่พ่อสมปอง
เออเป็นตัวให้เรียกเอา
ตัวรักบ่
ครับเลขหลักเลขหลัก
เออ แต่ว่าบ่ใครยุ่งกันนี่
มันบ่มานำกันบ่
บ่บ่ใครออกกันนี่
โอ้ย
สิตีมันเดี๋ยวพ่อสิบอกพ่อสิให้ได้เอาให้เบิ่ง
เฮาหาตัวประกบเอาแมันบ่ครับ
สิมีตัวประกอบอยู่นี่นี่แหละ
อืมตัวประกบแล้วก็มีให้อยู่
มื้อมื้อนี้มีวิ่งบ่พ่อ
มีวิ่งตัววิ่งมันนี่ มันก็บ่ผิดดอก
วิ่งตัวใดมื้องวดวันที่สิบเจ็ดนี่
วิ่งก็วิ่งเลขเจ็ดเลขว่านี่
เจ็ด
เออ
วิ่งเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวบ่พ่อ
วิ่งเจ็ด มันมีอยู่นี่ห้าเจ็ดแปดมันสิติดตัวหนึ่งอยู่ในเทิง
มีห้ามีเจ็ดมีแปด
เออ เลขว่านี่มันต้องมีเจ็ดถ้ากลางนึงจนได้ แต่ว่าตัวคู่มันอยู่นี่วงจรอยู่นี่เฮาสิจับไปใส่แต่ว่าบ่จำกัดหลักเด้อ
อ่า
บ่แม่นว่าเฮาสิหมายหัวหรือว่าเป็นหลักสิบหลักหน่วยมันบ่แม่น
มาได้สุลัก
เออมันมาได้คู่หลักมันบ่จำกัด
แต่ว่าตัวเน้นๆคือเจ็ดบ่พ่อ
ตัวนี้เนี่ยคือเจ็ด งวดมื้อนึงนี่ มันมีสี่หกแปดนิ่มที่หกมันจับคู่บ่ถือ
เรียกรัก
เออเลขหลักมันเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง งวดที่ว่ามันออกกัน มันออกเก้าห้านี่ มันมีห้า ศูนย์แปด มันออกเก้าห้ากับห้าสองถือว่า เดี๋ยวสิสิวิเคราะห์ให้ฟังเดี๋ยวให้เบิ่งพร้อม งวดที่ว่ามันออกกันออกห้าสองนี่ มันมีห้าเก้าแปดมันออกห้าสองไอ้ไอ้เรียกสามตัว งวดนี้มันออกสี่ห้ามันมีสี่หกแปดมันออกสี่ห้า งวดต่อมานี่มันออกเก้าหก มันมีสามแปดเก้ามันออกเก้าหกมันบ่จำกัด คือมันมาอยู่แล้วตัวหนึ่ง
งวดวันที่สิบเจ็ดนี่มีจักตัวมีตัวใดเนี่ย
เออมันมีสามตัวคือกัน
ตัวใดครับ
มันมีห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
เอาเลขลัก
แต่ว่าผู้เฮ็ดผู้เขียนนี่มักเลขเจ็ด
อืม
อืมยังไง
มีห้าเจ็ดแปดอันนี้เป็นเลขตั้งหลัก
เออ เออมันรู้ตั้งหลักมันงวดงวดที่ว่ามันออกกัน ออกเก้าแปดนี่ มันมีเจ็ดแปดศูนย์ มันออกเก้าแปด
ครับ
งวดที่มันออกเจ็ดแปดนี่มันมีสามห้าแปดมันออกเจ็ดแปด
เอา พ่อเอาแต่เฉพาะงวดวันที่สิบเจ็ดนี่พ่อ
ครับเอาวันนี้เลยบัน
งวดนี้มันมีห้าเจ็ดแปดเรียกเรียกได้เรียกเลยว่าผู้วัก
บาทนี้ เออหาเจ็ดแปดแล้วบาทนี้พ่อจับคู่ให้มีตัวใดเนี้ย
มันมีจับคู่จะมีอยู่สี่คู่งวดนี้
เออ
มันมีสี่คู่
นั่นละเอาแคนแคนนี่ละ
เอาแข็งแข็งเลย
มีสี่คู่แต่ว่าแต่ว่าลูกเอาไว้แล้วก็ไปกลับเอาเอง
มีมี ครับ
อ่า
แมน
ครับครับ
ว่า
อ่ามีตัวใดเนี้ย
แม่นว่า แม่นว่าพ่อเอาไปแล้วนี่บ่กลับให้แต่ว่าโอ้ยบ่ได้ซื้อมันบ่ได้กลับมันบ่แม่นที่พ่อก็เฮ็ดไปตามตามสูตรมัน
เอา
มานี่พ่อพ่อจับคู่ให้แล้วมันมีตัวใดเนี้ย
เอาคือเป็นสิ
นี่เราเลขเฮ็ดไว้ที่ที่สามตัวอยู่ในท้ายหมู่
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
คันผิดจะตัดหำพร้อม
เว้าให้ฟังโลดพ่อ
ฮะ
โอ้จะฟังได้พ่อตัวไหนพ่อ
อืมคือเบิ่งครับล่ะ
เลขเลขงวดนี้มันมีห้าเจ็ดแปดนี่
อ่า
ครับ
นี่งวดนี้
จับคู่แล้วมีตัวใดแน่พ่อ
แต่ว่าตอนครูว่าได้จับให้ดิ
เอาจับให้แน่
มาจับให้พร้อมพ่อบันนี่
จับให้แน่ค่ะพ่อ
ให้เบิ่งสถิติมันซื่อ
อืม
เอาจับให้แน่มานี่
ๆคันเข้าใจเบิ่งมันจะรู้
เอาของแท้เลยพ่อ
ว่า จับอยู่ในหันละจับจับเขียนใส่กระดาษเดี๋ยวผมผมสิ
แม่นวะเอากระดาษมา
อืม
เดี๋ยวที่ที่ให้ให้ปีนี้มันถือปีไหม
ครับมันเป็นปีใหม่ว่าซั่นผู้ใดมีกระดาษเอามาจกเอามาบาดนี้
ซื้อซื้อแต่ใช้ใช้บุญไว้รวด ถ้าเลขหกมันมาสิมาอยู่ล่างแต่ว่าหาเทียมออกไปน้ำกันเห็นไหม
มีอยู่มีอยู่ อืม
มันเคยออกตัวเก่ามันนั่นสินะ เดี๋ยวบอกทุกฟัง
เลขมาหกอีกบ่
มี บ่คันมันเป็นหกมันจะเป็นเลขล่างนี่แหละมันไม่เป็นเลขบนหรอกคันเลขบนไม่เจ็ดอยู่แล้วเลขมันอาจจะเป็นเลขเจ็ด
เจ็ดมาเป็นล้านบ่พ่อ
เอา
แต่ว่าเจ็ดว่านี่เป็นแน่นอน เดี๋ยวที่ที่วิเคราะห์ให้เบิ่ง
ครับ
มันมันสีตาม
ไหนพ่อเขียนเดี๋ยวสิไปลอกเอาดอก
บานนี่สรุปตัดเลยบ่พ่อบานนี่
เอา ฮะ
แคนแคนนะครับ
อืมเอาเลขลักเลขวิ่ง
อีพ่อแล้วก็เห็นหัว
หนึ่งสี่สอง
อืม
หนึ่งสี่สองหกเก้า
เขียนตัวยังไงเรียบเรียบ
เออ
เป็นตัวใหญ่เด้อพ่อสมปอง
หนึ่งสี่
ยิ้มแล้ว
สอง
เป็นปากกาอีกแล้วซื้อมา
หก เก้า ศูนย์
เขียนอยู่เฮียนเกนุช
สาม
เรื่องกินนั่นเรื่องหมายาก
ตัวยังไงพ่อ
ห้า เจ็ด แปด
อืมมานี่จับคู่ให้พ่อมานี่
คือคือเลขสามตัวห้าเจ็ดแปดนี่มันต้องมาบนตัวหนึ่งอยู่นี่
ครับ
ห้าเจ็ดแปดนี่ต้องมาบนตัวหนึ่ง
เออมันเออมันจะเป็นเลขบนตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าว่าคนผู้เฮ็ดผู้เขียนนี่มักเลขเจ็ด
พอจับคู่เลยครับ
เออมักเลขเจ็ด
เอาที่พ่อมากละพ่อ
เออ
จับคู่เลย
จับมาเลยจ้า
ตามตามใจผู้เฮ็ดเนาะมันก็
แม่
เออจะสั้นล่ะเนาะ
สิเจ
แม่นตามใจ เป็นสูตรพ่อเนาะต้องตามใจพ่อแล้วเนาะ
มันต้องตามใจเสี้ยนแหละเนาะ
เลขเลขเจ็ดมันมีเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสาม แล้วก็มีเจ็ดสี่ เจ็ดแปดนี่คงสิบ่แม่นดอกแต่ว่าต้นไว้เด้อเด้อห้าเทียมันเป็นไปได้ห้าเทียมัน ทุละงวดมันก็บ่เคยออกกันดอก
อืม
เอาตัวเน้นๆเลยพ่อ
มันก็สิเน้นได้บ่ได้ดอกคือเลขอยู่นี่เน้นเน้นเลขเจ็ดให้อยู่แล้ว เลขเจ็ดนี่มันมาอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์เลยเลขมัน
เน้นเจ็ดอยู่แล้ว เจ็ดนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
มาแน่นอน
เจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
บ่มีผิด คันผิดสินอนได้เหยียบปากพร้อม
อุ้ย
อืม
อย่า
จำไว้
จังได
เรียกพ่อแขมาแต่ละงวดมันสิบ่เคยหลุดมือจักเที่ย
เลยมาเบิ่งตัวบาน
วางได้ก็พอถ้าเจ็ดบ่มาเฮ็ดจั่งใดก็
อืมคันเจ็ดบ่มาสินอนได้เหยียบหัวปาก
ตาดพี่น้องโทษโทษ
มันเป็นเป็นสรรพสิทธิ์ของเขาเฮ็ดไผเห็นมันดิเพราะ
อืม
ว่องว่องกลมให้จักคู่ในพ่อน่ะนะ
เฮาเฮ็ดของเฮา ฮะ
ว่องกลมให้จักคู่เนี่ยน่ะ
อันตัวนั้นหนักมันบ่
ครับ
ครับตัวนี้น้อยนักละพ่อ
เออ
เออตัวสิได้เป็นเศรษฐีนี่
คันตัวมันหนักนี่ก็คือคือเจ็ดเก้านี่แหละตัวนี้ตัวนึง
นั่น
ตัวนี้ตัวนี้สิได้เป็นเศรษฐี
ตัวนี้ตัวนึง ตัวนี้ก็คงสงสัยเอาแต่ว่าตัวนี้บ่เอาละ
โอ้ออกแบบมาว่อง
อืมเอา
ตัวเน้นๆมันตัวนี้เด้อ
เออมาบัดนี้เขียนวัน
เอา
ตัวเน้นตัวนัก
ที่ก่อน
เอาเขียนใส่
เสร็จแล้ว
วะ
อัน
เอาฟางมาพอ
เอา นี่ละลูกมาเบิดกูคนนี่สิตีมันเรียกสามตัว สามตัวที่แถวได้นี่หมอผู้เขียนไว้เขียนไว้มีสามตัวจุดจุดมูนี่
อ่า ค่ะ
มันจะติดมาคู่งวดแม่นวะ เออต้องต้องเบิ่งตามนี่เอาให้เบิ่งตัวอย่างมัน อยู่นี่มันสิบสองงวดนี่อยู่งวดสิบสองค่าอยู่นี่
พ่อ คันเจ็ดบ่มาวางใดก็
โอ้ยนอนนี่เหยียบฮอดปากปากเขียวๆบ่มีเลยล่ะ
เอ้
โอ
ยแข้วสิบ่เหมิดบ่บัด
บ่วัดตักเสีย เพื่อน
บ่ได้เหยียบจักเที่ย
บ่ได้เหยียบ
บ่ได้เหยียบบ่ได้เหยียบเหยียบเนี่ย
แม่นบ่ล่ะพ่อ
โอ้ยเบิดเนี่ยมัน
มันใจบ่พ่องวดนี่
คือการวัดเห็นเรียกแต่ละงวดนี่บ่เคยว่าจักเสียบ่นึงนี่ก็
บ่เคยบ้าบ่มั่นใจ
เน้นหกแต่ว่าเฮาจับบ่ถือไปซื้อเก้าหกหกเก้า
แต่เลขตัวเดียวนี้มั่นใจ
เออเพราะว่ามันใจว่าเลขมันเคยมา
งวดวันที่สิบเจ็ดนี่ตัวใดก็มั่นใจพ่อ
มันใจเลขเจ็ด
คันเจ็ดบ่มา
จังได๋นี่เลขเจ็ดนี่มันเป็นไปไว้หรอกมันอยู่ไสมันก็ว่าคือเขา
คันบ่มาดิ
คันว่ามาให้เหยียบฮอดปาก นอนในทุบหำเลยอยู่นี่
มี มีตัวใดแน่พ่อจำให้นะ
เลขอยู่นี่มันมีสามสามคู่เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปด
โอ้น้อยคือพัมไม่บ่พ่อ
เท่านี้มีสี่คู่สี่หาง
เออ มันมีสี่หางตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าให้เขาบอกเห็นนะจะว่าบ่ขาดดิ
ไปกลับด้วยเนาะพ่อเนาะงวดวันที่สิบเจ็ดนี่เนาะจ้ะ
เนี่ย เอาไปแล้ว ปีนหนึ่งปีนท้องออกโอ้ยบ่ถือดอกคนที่ว่านะว่าจะได้กินเรียบร้อยอยู่ว่ามันบ่คือดิ
<laughs>
โลกสิไล่ก็ ให้มันถือกับเขานะเพราะปีใหม่แล้วปีนี้เขาตั้งต้นใหม่
เออพ่อ
คือคือคืองวดนี่เพราะว่าที่ตั้งงวดที่ตั้งมาคือยังคุกปีนี่แหละนี่ปีปีปีหกแปดปีหกเก้านี่ตั้งต้นปีนี้เลย
เอาให้พ่อแล้วยกให้เบิ่งจักหน่อยนะพี่น้องอย่าเบิ่งแห้งว่าซั่น
เออ ตั้งต้นเหมือนปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ไป เออเพราะว่าปีนี้มันเป็นมันเป็นปีใหม่แล้ววันนี้
อ่า
อืม
เออคำมันจะเข้าไก่มันจะเข้าตัวเนี้ยกันคำมันบ่เข้าตัวเนี้ย
พ่อ
พ่อถอยขึ้นไปอีกจักหน่อยจ้า
ถอยหลังขึ้นหลังอีกพ่อเออ
เออนี่นี่
ถ้าถ้ามันผิดงวดนี้กับงวดหน้าคือจบกันเลยบ่ต้องเฮ็ดเฮ็ดจังได๋มันก็บ่ถูก
คักบาด
บ่ต้องมาทำเหลี่ยมเหลี่ยมเลย
ไหว
เออนั่นล่ะมันเป็นจังซั่น
กันงวดนี้ว่าถือขามาตัวนี้
มายามกันบ่ได้วะ
ความคิด มันมันต้องมันต้องมาอยู่แล้วเลขเจ็ดแต่ว่าปัญหาว่าเขาจับคู่นี่มันอาจจะอาจจะเปลี่ยนต้องออกก็ได้
พ่อ เลขติดงวดนี้มีห้าเจ็ดแปดเป็นบ่ครับ
เออ ห้าเจ็ดแปดติดแน่นอนติดล้านเปอร์เซ็นต์เลย
พ่อจับคู่ให้มีเจ็ดเก้าเจ็ดสาม
เออ เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
คันมอมาเจ็ด
ถ้าผมมาเจ็ดนี่ที่ผ้าผ้าตายเลยทันทีเรียบร้อย
ว้าย โอ้
โอ้คือ
โอ้โหคือ
ของแท้นี่เนี่ยพอพอกันมาครับก็ได้
ของแท้
พ่อ ถอยหลังขึ้นนี่นะเลข ครับ
อืมโอเคครับ
คือคือพอเฮ็ดเรื่องนี่พอจะกันมาตั้งแต่
เห็นบ่พี่น้อง
บ่เห็นดอก
แต่หลายมือแล้วเรียกว่าเฮ็ดมือหนึ่งมือเดียวนี่
ครับจักปีแล้วพ่อที่เฮ็ดมานี่
สั้นแห้งโพดแล้วสั้นโพด
เฮ็ดมาทุกปีแต่ว่า
ไปแล้วจับเนื่องเนื่องใน
เฮ็ดให้แน่เฮ็ดให้แน่เฮ็ดให้แน่
ปีละปีละที่แต่ว่าเฮาก็สิย้อนให้เบิ่งทำนี้
จับเนื่องจังน้อยในยาย
ครับ
เออ
เนื่องลงไปจักหน่อยแหน่พ่อ
เออสิเฮ็ดให้เบิ่งทำนี้
เอ
เออนั่นน่ะ
เออได้ไหม
อโอ้ย
มันมีที่ที่เฮ็ด
อ่า
เอฟ ซี
เอาให้เบิ่ง
จัก
จะ
เอาพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้า
ปีแล้วพ่อที่เฮ็ดมานี่ทั้งหมด
เฮ็ดก็มากับปีสองปีนี่ละนี่ละปีที่สามมันตั้งต้นใหม่
จอ
อ๋อที่อ๋อที่ตั้งตั้งต้นไม้นี่
เออ
ปีที่สามแล้ว
เออมันเป็นจังซั่น
เอาบาดนี้พี่น้อง
คนเฮาคันคันเข้าใจเบิ่งคันเข้าใจท่วง มันก็ดีอยู่ละ
เอาใจท่วงมันได้รวด
เอา เอาเอาที่ว่ามัน เลขตัวนี้มันมีสิบตัว ถือว่า เลขสิบตัวเฮาจับคู่กันเอา
เด้อพี่น้องเป็นแนวทางของพ่อสมปอง
คันจับตัวนึงได้ก็จับคู่กันไปกันมามันก็จะออกอยู่ในนี่
ลองไปพิจารณาเบิ่งครับ
มันเคย